ถอนเงินจาก TikTok Shop กันดีกว่าค่ะ วันนี้กระปูจะพาทุกคนนะคะไปถอนเงินจากการขายสินค้าใน TikTok Shop ค่ะ ทุกคนเปิดไปหน้า TikTok Shop Seller Center ค่ะ ทุกคนเห็นรูปอันนี้ไหมคะ กดไปเลยจ้า และนะคะไปดูที่การถอนค่ะกระปุกก็มีออเดอร์เข้ามาอยู่แล้ววันนี้นะคะ นี่สามารถถอนได้อะลองกดคำว่าถอนดูค่ะ คุณจะได้รับเงินนะคะ5ถึง7วันทำการ จำนวนเงินที่ถอนนะคะ0.01 บาทนะคะกระปุกก็ถอน2ใส่จำนวนเงินลงไปค่ะกระปุกจะถอน 250เสร็จแล้วนะคะถอนตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยืนยันการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ นี่คือวิธีการถอนเงินจาก TikTok Shop ค่ะ ฝากกดหัวใจ ฝากกดคอมเมนต์ แล้วฝากแชร์ต่อแบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ